จะได้ไปช่วยเพื่อนมาเร็วๆ เร็วเอาดิ
ตบมือให้ทีมส้มเกี้ยง
โซเชียลส้มเก
ทีมแฮปปี้แลนด์ฟู้ดคอร์ท
เด็กๆแฮปปี้หน่อยเว้ย โอเคนะเนี่ย คู่นี้ ล้มไม่ซ้ำในกรณีที่ลื่นล้ม ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาได้ครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะเลย เอาแล้วคุณชอบจริงๆเลย
ผลผลิตจาก ลูกหลานขายของอยู่แฮปปี้แลนด์นะครับหนึ่งทีม อีกทีมก็อยู่นวมินทร์นี่เองนะ เชียร์กันด้วย ไม่ธรรมดา
โอ้โห กูชอบไอ้ม้ายูนิคอร์นไอ้ม้าโพนี่อ่ะ โหแม่งโคตรเท่ เฮ้ย ไอ้รูปหล่อมึงมาสร้างประวัติศาสตร์ที่แฮปปี้แลนด์หลายรอบแล้วครั้งนี้ขอดูอีกสักทีวะเอาเลยเอาเลยเอา ยังไงเสียเฉยเสียหลักเฉยไม่เป็นไร เอา เฮ้ยโดดคู่โดดเปลี่ยนคู่ได้นะ โอ้โหกูชอบไอ้ตัวนู้นแม่งใส่เลยโคตรเท่ เท่คุณนึกว่าซูเปอร์แมน เอาขยี้ขยี้ มาหากูทำไมเขา ไว้ ระวังระวังอย่าใช้เท้า อย่ากูรู้ว่ามีพี่พะโล้เป็นไอดอลแต่ห้ามใช้ ในการคอก็สิงโชว์ที โอ้ยโอ้ยเต็มระดงหางเลยยัดเท่ เอา เร็วๆรีบหลอกมันจะได้ไปช่วยเพื่อนมาเร็วๆ เร็วเอาดิ เร็วมันได้ไปช่วยเพื่อนต่อ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยลุมได้ลุมได้เปลี่ยนคู่ลุมได้หันไปข้างหลังหันไปข้างหลังดิมองเลยมองเลยไอ้ยี่เขาเลยไปเลยไปเลย เอา ใครต่อดีวะใครต่อใครต่อดิใครต่อดิ ยังไงยังไงยังไง โอ้ยโอ้โหที่แม่งโคตรอึดเลย โอ้โหยังอึดอ่ะเอาจัวแล้วก็ทิ้งแล้วก็แทงงัดหน้าไปเลยเอ้ยเอากำปั้นไปสะบัดทิ้งหน้า เออมีเก๋าเก๋าอะ เจ๋งๆหน่อยโอ้ยดูนะนัวเนีย โอ้โหโอ้โห แรงไม่โคตรดีเลย
เลือดแตกแล้วเลือดแตกแล้ว
มีเรื่องเลยมีเรื่องเลย
มึงถอยเลือดไม่เกี่ยวลูกผู้ชาย
โอ้โห โอ้โห ฟ้ามาลุนถึงเอาวิ่งเข้าไปก่อนเลยใจแม่งโคตรได้อ่ะเอาขอโทษขอโทษและขอเสียงปรบมือดังๆด้วย มาแล้วกำลังถ่ายรูปกันหนุ่มๆหกคนด้วยให้ถ่ายรูปมาพวกมันเป็นเพื่อนกันแล้ว เอาถ่ายรูปถ่ายรูปอัดเท่เลยอัดรอเลยรอเลยเอารอรอเลย เอ้ย เอ้ยสุดยอดแล้ว